สวัสดีจ้า อันนี้เป็นตอนเที่ยงอะจ้า สิพาอั่นมาเอาเฟียงอันไปใส่อันแปลงอันปลูกบักเขือ เอาใส่เฟืองใส่เพราะว่าเวลารดน้ำมันสิได้เก็บอันความชื้นของน้ำบ่ให้หน้าดินมันแห้ง เพราะมันก็มีแดดอยู่เดะจ้าช่วงอันเที่ยงช่วงบ่าย มาจ้า โอ้ย ร้อนอากาศร้อน ต้องคลุมหน้าดินไว้ เวลารดน้ำมันสิได้แบบเก็บอันความชื้น ไว้ให้ดินแห้ง ดินมันแห้ง แดด นี่แดด แดดแล้วมันก็ร้อน เฮ็ดหน้าดินแห้ง เอาเอาเฟียงใส่ รดน้ำ เวลารดน้ำมันสิได้เก็บอันความชื้น อันอื่นนั่นอย่างอื่นก็ใส่นั่นต้นแปลงต้นพริกนั่นจ้ากระถางต้นพริกต้นหอมก็ใส่คือกัน เฮ็ดนี่ก็เฮ็ดก็ดีอยู่ใส่อั่น ดินมันชื้นตลอดเวลาเลย อืมดินดินดินอัน ดินเปียกดินอันชุ่ม ดินเปียกอืมอากาศร้อนดินก็ยังเปียกอยู่ มะเขือมันอั่นมันติดแล้วล่ะ มะเขือมันติดอั่น เวลามันติดมันสิบ่เหี่ยวดอก ต้นบ่เหี่ยว แต่ว่าให้อั่นต้องอั่นปกหน้าดินไว้ ดินมันค่อยบ่แห้ง โอ้ อืม อืม รดน้ำ จักหน่อยอันสิเอาไปใส่อันผักกาดอยู่ดอกผักกาดขาวนี่ก็สิได้ใส่กันล่ะ ผักกาดขาว มันก็อันดินแห้งคือกันเมืองแล้ว เอาใส่ให้มันต้นใหญ่ต้น จักหน่อยแล้วเดี๋ยวใส่ รดน้ำเลย เฟียนี่ก็หาไม่ยากหรอกไปเอามาแตะนาน ไปเอามาแตะนา ดีอยู่นี่เห็นแบบ อืม มันอันมันบ่เฟียงมันอั่นเฟียงมันอั่นชื้นในเวลาอั่นหด เนี่ย เก็บน้ำได้นะ นี่เวลาปกคลุมดินมันมันก็เฮ็ดให้ดินแบบ ชื้น เปียกอยู่ตลอดเวลาบ่แห้ง การใช้น้ำเราก็สิน้อยลง ส่ำนี้ล่ะจ้า ก็อั่น พามาอั่น อั่น เบิ่งเอาเฟียงคลุมหน้าดิน อั่น หน้าดินปลูกมะเขือม่วงจ้า เพื่อรักษาความชื้นหน้าดินไว้ แล้วก็เป็นอั่นตัวช่วยให้แบบว่าบ่ต้องใช้น้ำในการรดหลายจ้า